สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันในเทอมที่2นะครับ เป็นวันแรกเนาะ เราจะเรียนเรื่องเศษส่วน นะครับ วันนี้เป็นการเรียนแบบฝึกหัดหน้า1กับหน้า2นะครับ ชิวๆนะฮะมาดูรู้จักเศษส่วนกันก่อนนะฮะ เศษส่วนคืออะไร นะครับ เศษส่วนเนี่ยคือการแบ่งของ นะครับครูจะยกตัวอย่างให้ดูก่อน สมมติว่าข้อที่1เนี่ย คุณครูแบ่งนะฮะ แบ่งของออกเป็น4ส่วนนะนี่นะออกเป็น4ส่วนนะครับ สมมุติว่าครูต้องการ2ส่วน ครูต้องการ2ส่วนนะเวลาเขียนนะครับ เดี๋ยวสอนเทคนิคการเขียนนะฮะ จำนวนที่ต้องการ ส่วนด้วยจำนวนทั้งหมดส่วนเราจะขีดโดยใช้ไม้บรรทัดนะครับ จำนวน ทั้งหมด จำนวนที่เราต้องการคืออะไรก็คือที่เราระบายสีไปตรงนี้นะครับ ก็คือ2ส่วนนะเราต้องการ2ขีดเส้น ชิป ส่วนทั้งหมดมีกี่ส่วนละฮะเราจะพานับนะครับนี่ฮะ มันแบ่งเป็น1 2 3 4นับได้4แปลว่ามีทั้งหมด4ส่วนนะครับ เวลาอ่านนะฮะเราจะอ่านตรงนี้ก่อนอ่านจากข้างบนก่อนเศษ2ส่วน4นะครับเป็นคำเขียนเนาะ
เศษ2ส่วน4
คำว่าคำอ่านนะครับนักเรียนจะเป็นตัวหนังสือนะฮะจะไม่มีตัวเลขบางคนเนี่ยเขียน เศษ2ส่วน4อย่างนี้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องการที่เป็นตัวหนังสือนะฮะ โอเคข้อที่1ผ่านไปแล้ว เรามาดูตัวอย่างข้อที่2ต่อนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าเราต้องการเท่าไหร่นะฮะข้อนี้ครูต้องการ3ครูก็ระบายสีไป3ส่วน ต้องการ3ส่วนนะฮะ เราก็เขียนเป็นจำนวนที่ต้องการก่อนเราต้องการ3ก็คือ3ส่วนด้วยจำนวนทั้งหมด จำนวนแบ่งเป็นกี่ส่วนเราก็ลองนับดูก่อนนะครับ1 2 3 4แบ่งเท่าเดิมอีกแล้ว แบ่งเป็น4ส่วน ก็คือเศษ3ส่วน4นะครับ ตัวเขียนนะครับเหมือนเดิม อ่านจากข้างบนลงมาก่อนนะ เศษ3ส่วน4นะครับ ตัวอย่างที่3นะฮะ สมมุติว่าเราระบายเต็มส่วนเลย
นะฮะเมื่อเราระบายเต็มส่วนเลยเนี่ยเราก็ต้องการกี่ส่วนเราลองนับดูก่อน 1 2 3 4
ต้องการ4ขีดเส้นคั่นเศษส่วนด้วยไม้บรรทัดนะครับ เศษ4ส่วนทั้งหมดก็มี4ส่วนเหมือนเดิม นะฮะ อันนี้เราก็เขียนว่า เศษ4ส่วน4นะครับ โอเค ดูตัวอย่างผ่านไป3ตัวอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลองทำ นะฮะ เปิดหน้าที่1เลยนะครับนักเรียน วันนี้ง่ายเลย ครูยกตัวอย่างให้ดู2ข้อนะครับ ข้อที่5กับข้อที่6นะฮะ วิธีการเขียนเศษส่วนเหมือนเดิม จำนวนที่ต้องการส่วนด้วยจำนวนทั้งหมด แล้วก็นับก่อนว่ามีจำนวนที่ต้องการเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 ต้องการ5นะครับ จากทั้งหมดกี่ส่วน แล้วก็ นับใหม่นะฮะ1 2 3 4ขอโทษทีครับ 1 2 3 4 5 6 ทั้งหมดมี6ส่วนนะครับ เราก็เขียนเศษ5ส่วน6เลย ตัวอ่านก็เหมือนเดิม เศษ5ส่วน6โอเค ลองข้อที่6นะฮะ ครูก็นับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เศษ10 ข้างล่างเนี่ยมี10ใช่ไหมฮะ แสดงว่าข้างบนก็ต้องมีอีก10 ตัวส่วนทั้งหมดจึงเป็น 20 เรานับแบบลัดขั้นตอนเลยนะฮะ คำอ่านนักเรียนก็เขียนเหมือนเดิม เศษ เอาตัวบนมาเขียนนะ 10 ส่วนตัวล่างนะ โอเค นักเรียนทำข้อที่ 1 2 3 4 เองนะครับ ต่อไปนะฮะ เราจะไปดูหน้าที่ 2 หน้านี้เขาให้เราระบายสีนะฮะ นักเรียนก็ เอาสีมาระบายเบาๆ ชิวๆไปนะครับ ครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 6 กับ 7 นะ เอาข้อเริ่มจากข้อที่ 6 ก่อนนะครับ อ่านก่อนนะ เศษ3ส่วน 6 แสดงว่าทั้งหมดนะมี 6 ลองนับดูสิ 1 2 3 4 5 6 ตัวส่วนมีทั้งหมด 6 จริง เขาให้เราระบาย 3 ส่วน 3 ส่วนเนี่ย นักเรียนจะระบายติดกันก็ได้ นะครับ หรือ จะระบายห่างกันก็ได้1 2 3 ได้แล้ว เศษ3ส่วน6 เราก็เขียนคำอ่านนะครับ เศษ3ส่วน6 โอเค ข้อต่อไปข้อที่ 7 นะฮะ โจทย์สั่งว่าเศษ6ส่วน8 แสดงว่าเราต้องระบาย 6 ลูก ก็จัดไปเลยฮะ 6 ลูก โอเคได้แล้ว ระบาย 6 รูปแล้วเราก็เขียนเป็นคำอ่านนะครับ เศษ 6ส่วน 8 วันนี้นะครับให้นักเรียนทำข้อ 1-5 นะฮะ ส่งเฉพาะหน้าที่ 2 นะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ